มาเก็บยอดหมากบวบพี่น้องบัดนี้
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพง
เจ๊ดำสิแกงหน่อไม้อีกแล้ว โอ๊ย
เสียงก็ยังบ่มาพี่น้องเอ้ย
เจ๊ดำ แต่มาเอาบักบวบ คือบ่มีคนมา
มีแต่ยอดบ่ นี่บวบ
เจ้าของบ่อยู่
เฮาก็ลักเอาเลย
ลักเลย เจ้าบ่หา
อยู่บ่อยู่ก็ลักคือเก่า
อ่ะ ถือด้วย เก็บยอดมันก่อน ลวก
เอาไปเฮ็ดแนวใดยอดมัน
ลวกกิน
เอาสูงๆ นี่กว่ามันขี้ดินติด
มันจะติด
บาดนี้ก็สิงามเนาะ มันฮอดยามฝนแล้วเนาะ หมากบวบ ผักหมากบวบยาว เดี๋ยวนี้บ่ค่อยมีแล้ว พันธุ์ปลอมนะเนาะ ที่แท้พันธุ์ปลอมนะแซ่บ แต่ไผก็บ่ปลูกแล้ว
เห็นแต่ในเฮือน
เออ มีแต่ในเฮือนนะพันธุ์ปลอม อันนี้พันธุ์ยาวเลย หมากเดียวก็พอกินนะ
มันกำลังเป็นหลายอยู่
เป็นหลายยังวะ
เขามาขายนี่
เอาแต่เก่าคือล็อกไว้
ก็เห็นบ่
เปิดหาติ โอ้ย มีแต่ยอด แฮ่งเด็ดแฮ่งกะแตกในยอดมันนี่เนาะ เคยหล่าก็สิหาก่อนพี่น้อง หาหมากมันเนาะ สิแกงใส่กับเห็ดเผิ้งบ่ป้า มันก็เคยบ่ แต่แกงเห็ดปวกยังใส่หน่อไม้เนาะ คะแนนให้มันเห็ดสุก ป้าก็ตอนนี้ก็กำลังเปิดเครื่องเสียงตึมๆ อยู่ ไผจังซี่ยังบ่มา มีแต่มาแต่กองเสียง ตึมๆ ตึมๆ อยู่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็มักม่วน
เออ เปิดเครื่องเสียงได้
ไปยังที่อยู่ทางเปิด
สบายดีพี่น้อง สิไปว่าอันป้ากำลังเปิดเครื่องเสียง ป้าบ่เอานำใด
คนท้องคนไส้บ่กินบ่หมากนัด พู้บักนัด
เมียนให้คนผู้ท้องกิน
เออ
เมียนให้ลูกสาวกินซะ
บ่บางคนเที่ยวเขาแต่ห้องน้ำบ่คืออยากในสุขนะ
พี่น้องเอ้ยเที่ยวค่ะแต่ห้องน้ำยังอยาก
เอ้าวันเป็นอะไรแท้ มันคือเที่ยวขายของน้ำแท้ไปซื้อซ้ำมาม่าเอาพลังบ่เบิด ดูได้ทีละสองสาม
กูมาโยนออกมาเช้า
กินเข้าไปแล้วยัดๆเลยบ่
ไปหามื้อเช้านี่พี่น้องเอ้ย
อุดอะไรมันกันหยดๆกินแล้วมันแค่เขากันไปซิ
พู้ตีนใหญ่ขนาดเลย ใหญ่กว่าโปมือเคยหลาอีก
เช้าอยู่นี่
ว่าเศร้า
เห็ดผึ้งข้าว
ตีนยังแข็งๆหนึ่งเนาะ
แม่นป้าพู้ ใหญ่อีหลีหลอ
จะโคจะบ่ออกอีกแล้วบ่จังเนาะ
30,000ผู้
ของเจ้าน่ะ
เออสมัครแต่มื้ออันบุญแจกข้าวอันบกโบ
เล่นบ่เป็นเล่นบ่เป็นคะแนนนี่
หึ เล่นบ่เป็นนะได้คลิปก็ลงอยู่อันไข่กับปล่อยเล่น ยังสิมาว่าเล่นบ่เป็น
คันนั้นน่ะให้เขาเจ้าสมัครให้เดือนละ79,000น่ะ
เนี่ยมันบ่กุ้มติล่ะบ่
บ่คุ้มแนวใดมันก็พอดีแหละเนาะ เหลือ9,000
อันนี้
เครื่องแกงพี่น้อง จากธรรมชาติทั้งนั้นเลย สดๆเลย
สดๆใหม่ๆเลย
บ่ว่าสิเป็นผักขะแยง บวบแล้วก็ยอดผักบวบแล้วก็เห็ด
เอาขา
สดๆเลยพี่น้อง
อ้าปากจ้างหูหมอก่อน
แซ่บๆแน่นอนพี่น้อง ของสดๆใหม่ๆหน่อไม้ก็หามาจากกอสดๆคือกัน นี่ยัง
มีแต่แนวสดๆบ่
แม่นป้ามีแต่แนวสดๆกำลังต้มอยู่ กำลังพ่นออกๆๆๆ ทางผู้ก็ พากันผ่าหมักตาลกินอยู่ ฝนก็สิมาพอฝน
เฮ็ดได้แต่ยามมันแหละ
อ่อนนะโต๊ะกะอะไร
ฮะ
อ่อน
ตกน้ำจูนี่
มีทั้งจิหล่อมีทั้งแมงจุดจี่พี่น้องเอ้ย ใส่นำ
หมากบวบก็มีทั้งหมากมีทั้งยอด
แม่นปลาแดกก็มีทั้ง
กินอยู่อันนี้สิล้างให้
กันน่ะบ่กิน
ไปกินอยู่จ้ะ
กลืนยากล้างโลด
แม่น้องเทนให้เก็บแล้วเก็บตอนหน้าเขาลิ้น
บ่ต้องเอาหลาย เออรอไปฮอดพู้บ่ป้า
อืม
คนหลายบ่แถวห้วย
โอ้ย
แตกสวดๆ
ผู้อันผู้จนขึ้นให้หน้าเก็บผักขะแยงน่ะก็มี
บ่เป็นตาไปดอกห้วยโมงน่ะ
ไป
คนบ่ขาดห้วย
โอ้เจ้าของมาแต่บ้านน้อยเมื่อคืนน่ะเห็นไผ่มาเยื่องเฮ็ด
เอาผ้าห่มมาเสือมาลูก เยี่ยมของหน้าบ้าน
น่ะ ผัดห้วยผัดน้อยๆนึงเนาะ
เอ้ย
มันบ่ได้ดอกเคยไปแล้วเทื่อหนึ่งสองเทื่อยอม คันมันออกแล้วมันออกแถวห้วยปลาแดกเฮานี่ยังไคแน่อยู่ใกล้ยังทัน
จังกิน จังกินมันเนาะนี่เพื่อเฮาสิไปรถหมู่รถเมื่อเลย
โดย โอ้ย
ก็เขาเยื่องกลางคืนนะ
เขาเยื้องกลางคืนส่วนหลายน่ะ
ส่วนหลายน่ะเขากินกลางคืน
เฮาต้องท่าไปถิ่นเฮา
อืม มันออกถิ่นเฮาใครแน่เขาเยื่องกับใครแน่ถิ่นเฮา
ถิ่นเฮามันใกล้นี่
อืม
หม้องเขาบ่ฮู้ก็
ใส่ได้แม่มาพริก
โอ้
ใส่อิหยังมันบ่เผ็ดบ่จังตำใส่ใหม่
มันสิเบิด
อืม
ป้าเจ้ายังบ่เผ็ด มาเดียว
พี่น้องบ้านนี้ก็ได้
สวัสดีพี่น้อง
ห้องบ่ได้มากบ่ได้เห็นได้ข่อยบ่กิน
อ๋อ อิหยังป้าว่าหยัง
หมกว่าสุกลุงเจ้าเฮ้ย
อืม
แต่บ่กินหมดเลย
อืม
แล้วบ่าวส่วนฮ้อนๆนี่ลงมันลวกหูคอ
มาสุดลงห้อง
เออสิกินอยู่
เนาะเอามันลวกกึ่งๆ มาเด้อพี่น้อง
พี่หยับมาตั้งพี่แล้วก็ให้ป้าแล้วก็เข้านานเลย พุ่นน่ะกินแต่สองคน
บ่ได้หาคนแกงเลย เจ๊ดำสั่งตำบักพริกให้
แซ่บเยอะ
เผ็ดเนาะ น่าเขาอีกแล้ว
เออ มาพี่น้อง
ใครมาแม่ใคร
มาเด้อตะไคร้เด้อ
ป้าดข่อยได้กินขวดที่หล่อ กะบ่ไอ้จุอะ
ใช่แล้วอันที่แกงนี่ก็เหมือนกัน
แกงหน่อไม้เสร็จที่รอพี่น้อง พอแล้วไหมลูก เปลือกไม่ดื้อเด้อ พริกมีเขาเอามา
บ่
กินหน่อยเลยต้องจงมาดอก
เจ็บเลย
กิน
มันยังห่อนพี่น้องเอ้ยสดบ่ได้ ต้องตักออกมาให้มันเย็นซะก่อน
ล้างมาเถิด
ป้าเฮ็ดหยังลอย หากินตอนเฮ็ด
อืม
มื่นตาก็บ่อยากขึ้นเด้ กินยา4เม็ดโลด อยากนอนขนาดเลย
มันมีไกด์
อันนั้นลูก จูดอัน มักพริก
เฮ้ย ฮ้อนฮ้อน
จูดกามักพริก บางทีก็กินข้าวกับไข่หน่อยหนึ่ง โอ้ยแนวกินมึงอีดาม
ต้มไข่หาหน่อยหกหน่วยน้ำสา
ไข่ยังมันคือไข่ใหญ่กระดกกระโดดเธอใช่
ไข่เป็ดป่ะ
โอ้ยบ่ ไข่สุกแฮะ
มันไข่
แต่มันไข่ใหญ่
มันไข่เบอร์ได้มันคือกระดกกระโดดเธอใช่
น้ำหนักแห้งยัง
เป็นอะไรหนู
ฮ้อนพี่น้องเอ้ย
เอาหอนเนาะ เอามาแล้ว
ยังมาเลยนะ
ไก่กินเผาหน่อยตี
ไปเอาหาไปเอาไปดีกว่า
มาพี่น้อง
อืมฮ้อนเกิน
ยังบ่เย็นเนาะละบ่
เออ
เสือกขึ้นเอากัน
มันนานเย็นเด้
เสือขึ้นมานี่
เป็นแห่งเขียวถั่วนานเย็น
อืม ยังใส่ถ้วยฮ้อน
ขออนุญาตใส่มือมันฮ้อน
เอาโลดตามสบาย
ลายอยู่ได้รอหน้าเขาลิ้นเลย
ผัด
บางป่าย่าง
ยังก่อน
อีเผือก
ไปจีนอน
หึ
ไปจีนอนมาเฮียนอยู่ข้าง ฉันมันก็แรงมากอะ ไปใส่เกลือทำไม
กินข้าวลงมา บอกว่าไปแกง
ไปนอน
ให้อันเอื้อยเห็ดเด้อลงมาหาน้ำ
เอาวะ
บ่อยากกินข้าวพี่น้องเอ้ยกินดีดอก
เป็นยังไง คืออยากเขาแล้วนะ
ใกล้จะเป็นของยาคูแล้วบ่เคยละ
โอ้ยข้อยสังเกตจุมเจ้าก็บ่ได้พากันกินข้าวนะ
เฮายอมรับว่าเฮาบ่ได้กินข้าวอีหลี
พากันกินดีดอกคือกัน
พอกินข้าวแล้วเขาก็ลงเมื่อนี่น่ะ
ไปเลยอ่ะ
น่ะเห็นบ่ เอามีพยานนะบ่ โปแต่เหี้ย เอาขึ้นไปเฮ็ดห้างทิ่มปกลงมา
อยู่เทิงผู้ใดเรียนนี่นะ
เออ
เรียงนะ
อยู่เทิง
ใช่
ยอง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 
หมุนอยู่แถวนั้นแหละ
อืม
มันกะเข้าไป
มันคือเสียงรถ
แซ่บบ่นี่พี่น้อง แม่นบ่
ไปใช้ลูก
แม่นบ่ บ่แม่นดอก บ่คือบ่คือ
แม่นน่ะ
แม่นบ่ ดีมบ่
อืม
หาคือสิบ่ให้มันขี่
ไปเลย ก็บอกว่า
ถ้ามันขับนะเสียงบ่เป็นแนวนี้
ข้าวมาหรือข้าวไปเสียเดี๋ยวนี้
เอ้า
ส่ง
มื้อบุญบ้านน่ะเฮาผัดบ่ฮู้เนาะไปนอนในตาราง เฮาบ่ฮู้ว่าผู้สาวเธอ
อ้าว
กับมอดเอาผู้สาวไปนำ
ตายหมดเลยพี่น้อง มันต้องส่งไปจากทางกระดูก
ไปกับบักซองคือสิขี่ดีมไป
เฮาว่าสิเอารถใหญ่ไป แม่ใหญ่เว้าอยู่ สิเอารถใหญ่ไปละ มาไว้
เนาะสิบ่ขี่ลงขี้ตมคือเก่า
ขี่ลงนาแล้วไปล้างบ่
สิไปไสก็เอารถฮุนไดไปบัดนี้
บ้านเทพบ่ทางไปบุญบ้านอะไร
ไม่ ยังไง
บ้าน
ท่าโพ
บ้านท่าโพ หากันได้คืนหนึ่งยังสองคืน
ซ้ำมื้อซ้ำคืนบ่ป้า
โอ้ยมีแต่บุญ แล้วน้องพือวันที่เศร้า ที่เศร้าที่เด็กเคย
อ้าว น้องแข้งเอาที่เช้า
มาเมื่อ
เรื่องใจอีกเลย
นะ มาน้องพือมาเมื่อ ไม่ใช่กินเห็ด
คือจักไปเหมือนกันเดียว มาเนาะมากัน
ที่เช้าผมเป็นมือจับ
เอาดูข่าวติดแก้มนะ
ป้า
ใกล้สิได้ตอด
แม่งเทนว่าอยู่น้องเทนก่อนที่เช้า
นี่คือบุญเนาะเดือนหกแต่ไผก็เอาแต่บุญของไผ
บุญตักบาตรนะ บ้านน้องพือ เอามาระเบื่อ
ก็เจ้าติดใจบ่จ๊ะ
อยากว่าวงเก่านี่บ่จัก พวนทำคือเก่า
ก็จะมาแต่วันที่6ก็ต้องเรื่องขนาดนั้น
อืม
ไม่เหรอ
คือเพิ่นเว้ากันบ้านห้วยปังนะโอ้ย หูสิเอาบุญมื้อนี้เด้คือเมื่อวานนี่นะเมื่อวานฝนบ่ตก
ตกคือเก่า
ก็จะว่า ปีสิมาแล้ว
คะนาว
อืม ของเฮ็ด
เอาตัวปีเด้อเฮ้ยก็จะว่า
เฮ็ดบุญบ้านประเทศสะลองศาลานำ
โอ้ย จากตอนหน่อไม้อยู่ใช่บ้านมีแต่ตอนเฮ็ดเผิง
หานยายน่ะจนหักครึ่ง
นี่ยังไงเนี่ย
เราตั้งไก่บุญเราตั้งไก่หลักบ้านนี่
อืม
เป็นหยังคือหัก
ลมมาแฮงปล่อยนะ
อืม
ข้าพเจ้าบ่กินเห็ดเผิงพี่น้องเอ้ย
กินอยู่ในกำมันแกง
กิน
แกงเห็ดละโงกก็กินอยู่กับพ่อปะนะ จังหวัดสวนตัวน้อยก็บ่มีคือ บ่มีว่าบ่มันแล้วกินถ่ายคลิปบ่ได้ เจ้าเราก็บ่อันนั้นดอก
จะหย่าได้เหรอ
ใหญ่
ห้องเถอะไปเลย เด็กอะไรใคร
เอานี่หยั่วมันไปดูนี่ ไปเผือกไป
เหนือไปลูก ไปเพื่อน
ไปทางออกหน้าอ่ะ
เออปลูกไปให้ใกล้กูทีมลงให้มันกิน
เอาไปเอาไป อีเผือกนะ
อีเผือกไปบัดอีจูเนียร์ขึ้นมา
อืมกุดกุดกุดแบบเนี้ย เปลือกหน่อยกินเปลือกหน่อย ไปยางมันลูก
น้ำเย็นอะไรเนาะ
ทีมมันไม่กินแล้ว มันถ้วยเล็ก มันเลยมันติดเนาะ
ให้เจ้าเองกันกินอยู่
มีแต่ขะล่นพี่น้องเอ้ยบ่แม่นขะล่นหยังดอกขะล่นให้มันเย็น
ไปได้เฮ้ยเดี๋ยวนี้
มันบ่แซ่บบ่ล่ะบ่าว
แซ่บ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดี